ครับผมโอ๊บ ชาแนล นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของอุณหภูมิน้ำมันน้ำหล่อเย็นนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของน้ำมันเกียร์นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องของ Xpander นะครับ ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ค่าปกติเท่าไหร่ ความร้อนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูกันนะครับว่ารถ Xpander มีอุณหภูมิที่รักษาระดับคงที่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิตอนที่เริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิจากเป็นเกจวัดนะครับ นี่ครับ อุณหภูมิจากเกจวัดนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศา อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ สามสิบแปด และอุณหภูมิเกียร์ สี่สิบ นะครับ เป็นอุณหภูมิที่เพิ่งสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อ่า นะครับ อุณหภูมิก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่หน้าปัดยังไม่ขึ้นนะครับ ค่าความร้อนยังไม่มีนะครับ แต่ตัวเกจวัดนะครับ บอกได้อยู่ที่ สี่สิบแปด องศานะครับ เป็นอุณหภูมิน้ำในหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวเมื่อเราสตาร์ทไปสักพักนะครับ ความร้อนค่าความร้อนมันก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ค่าความร้อนของน้ำมันเกียร์ก็จะขึ้นนะครับ ความสัมพันธ์ของตัวนี้นะครับ รถเดิมๆเนี่ยนะครับ เราจะติดก็ได้นะครับ หรือไม่ติดก็ได้นะครับ แต่ตรงหน้าปัดเดิมๆนะครับ จะบอกได้แค่ค่าความร้อนของหม้อน้ำนะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำเท่านั้นนะครับ จะบอกเป็นขีดนะครับ ไม่ได้บอกเป็นองศา ซึ่งตัวนี้จะละเอียดกว่านะครับ สามารถบอกได้ถึงอุณหภูมิน้ำในหม้อน้ำนะครับ แล้วก็อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีตัวเกจวัดเนี่ยนะครับ เราสามารถดูได้ละเอียดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จไฟของแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับ เราจะเช็คได้นะครับว่ารถเราการชาร์จระบบไฟกับแบตเตอรี่นี่ดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ความร้อนขึ้นสูงกว่าปกติ หรือเปล่านะครับ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่านะครับ เรารู้ได้ผ่านตัวนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเมื่อขับรถไปสักพักนะครับ อุณหภูมิที่ขึ้นในระดับพอดีนั่นนะครับ ก็จะ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบ องศานะครับ ในระดับน้ำ หล่อเย็นนะครับ ส่วนน้ำมันเกียร์นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบหกถึงแปดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งที่ผมขับมามันก็ไม่เกินตรงนั้นนะครับ ก็อยู่ประมาณนั้นตลอด แต่ถ้าเกิดเราใช้รถนะครับ ในทางขึ้น เนินนะครับ หรือขึ้นเขา ยาวๆ หรือลงเขายาวๆนะครับ น้ำมันเกียร์นี่มีสิทธิ์ที่จะมีโอกาสที่จะร้อนกว่า อุณหภูมิน้ำในหม้อน้ำได้นะครับ เพราะเกียร์จะทำงานหนักครับ แต่ถ้าวิ่งในระดับปกตินะครับ อุณหภูมิเกียร์จะต่ำกว่าอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อยู่ที่ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ สาม องศาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในจุดที่อุณหภูมิขึ้น สูงสุดแล้วนะครับ
อ่านะครับ เมื่อความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ เราติดไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ หรือเราขับไประยะหนึ่งแล้วนะครับ ความร้อนคงที่นะครับ ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิ ของน้ำนะครับ น้ำในหม้อน้ำอยู่ที่ ครึ่งหนึ่งนะครับ ของเกวัตนะครับ แต่เราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าองศาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะมาดูได้ที่ตัวนี้ครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับ ระดับน้ำนะครับ อุณหภูมิน้ำนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ ถึง เก้าสิบเอ็ด นะครับ ในบางช่วง แล้วก็น้ำมันเกียร์เนี่ยนะครับ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ส่วน อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ที่ แปดสิบสอง ซึ่งนะครับ ค่าความร้อนที่มาตรฐานของ Xpander นะครับ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า เก้าสิบ ถึง เก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วแต่ความร้อนของอุณหภูมิของอากาศภายนอกด้วยนะครับ ที่จะระบายในหม้อน้ำ ก็จะไม่เกินนี้นะครับ ที่ผมขับมาก็ไม่เกิน เก้าสิบเอ็ด นะครับ ตกอยู่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด นะครับ ถึง แปดสิบ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด นะครับ ประมาณนั้น บางช่วงก็ แปดสิบแปด นะครับ ถ้าอากาศร้อนๆ ตอนนี้ถือว่า เป็นอุณหภูมิที่ปกตินะครับ เป็นตัวเลขที่ปกติ ซึ่งรถก็ไม่ได้เกิด ความร้อนที่สูงอะไรนะครับ ก็เป็นปกติ รถจะสามารถรักษาระดับได้นะครับ ถ้าเกิดว่า มันขึ้นสูงไปนะครับ เป็นร้อยหรือร้อยกว่านะครับ ในอุณหภูมิน้ำของหม้อน้ำนะครับ ถือว่ารถของท่านผิดปกติแล้วนะครับ ท่านต้องจอดรถ หรือไม่ก็แวะ หา ช่างหาอะไรที่เขามีความชำนาญนะครับ ให้เขาดูให้นะครับ เพราะถ้าเกิดขึ้นไปเป็นร้อยร้อยกว่าเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่เครื่องจะน็อกได้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องดูไว้นะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับ แต่สามารถช่วยรักษาการใช้งานของรถคุณได้ยาวนานได้นะครับ อ่า ตัวนี้บอกอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ
หน้าปัดก็อยู่ ครึ่งหนึ่งนะครับ ปกติ
ส่วน ถ้าถามว่า Xpander ควรติดเกวัตหรือไม่นะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าไม่ได้ เกะกะสายตาหรืออะไรนะครับ ก็มีติดรถไว้เลยครับ ราคามันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ก็แค่ ประมาณ พัน ปลายๆนะครับ แต่ช่วยรักษารถคุณได้นะครับ ในราคาหลักหลายแสนนะครับ มันเซฟอะไรได้หลายอย่างนะครับ ถ้าเกิดเรามีไว้เราศึกษา ค่าของปกติของรถนะครับ แล้วก็ เราขับไปเราก็ ดูได้นะครับ ว่ารถของเราตอนนี้ยังปกติหรือไม่ การชาร์จแบตยังชาร์จปกติไหม ความร้อน ความร้อนน้ำมันเครื่อง หรือความร้อนน้ำมันเกียร์เนี่ย มันปกติไหม ซึ่งรถนะครับ ถ้าเราใช้เป็น ภาคเหนือ ยาวๆนะครับ หรือว่า ขึ้นเขาลงดอยนะครับ ที่ต้องใช้ทำที่ต้องใช้เกียร์ทำงานหนักๆนะครับ มีโอกาสที่น้ำมันเกียร์นะครับ จะขึ้นสูงมากนะครับ ซึ่ง น้ำมันพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหล่อเย็นในหม้อน้ำหรือน้ำมันเกียร์นะครับ มันมีจุดเดือดของมันนะครับ แต่เราไม่สามารถมองได้นะครับ ถ้าเป็นเกวัตของรถเดิมๆนะครับ ที่อยู่ในหน้าปัดรถ เราจะไม่รู้นะครับว่าความร้อนของ เกียร์เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง น้ำมันเกียร์นะครับ จะมีจุดเดือดที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับ หรือไม่ก็หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ จะไม่เกินนั้นนะครับ ซึ่งน้ำมันหล่อเย็น น้ำหล่อเย็นนะครับ จะมีจุดเดือดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ค่าเฉลี่ยจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ จะไม่เกินนั้นนะครับ ถ้าเกินนี่ถือว่า สูงมากนะครับ รถจะรักษา ระดับความร้อนในหม้อน้ำได้นะครับ ก็ ในเกณฑ์ปกตินะครับ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นไปเป็นร้อยหรือร้อยกว่าเนี่ย ถือว่ารถของท่านผิดปกติแล้วนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงจุดเดือดนะครับ เราสามารถเซฟการเสียหายของรถได้นะครับ ตั้งแต่เบื้องต้น ซึ่งเราไม่ต้อง ไปซ่อมในการที่จะจ่ายแพงๆนะครับ ถ้าเราเซฟได้ตั้งแต่เริ่มๆนะครับ ซึ่งการนะครับที่ผมบอกว่าสามารถดู ค่าความร้อนของน้ำมันเกียร์ได้นะครับ ตัวนี้ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูความร้อนของน้ำมันเกียร์ได้นะครับ รถเกียร์ออโต้ ถ้าเราใช้เกียร์เยอะๆนะครับ ในการขึ้นเขาลงเขาเนี่ยนะครับ ถ้าความร้อนเกียร์มันสูงนะครับ ถ้าความร้อนเกียร์เป็นร้อยนะครับ เกียร์จะไม่มีแรงนะครับ ในการขึ้นเขา บางคนถามว่าทำไมเวลาขึ้นเขา สูงๆชันๆยาวๆเป็นหลายสิบกิโลนะครับ รู้สึกว่าเหยียบคันเร่งแล้ว รถมันไม่ค่อยไปนะครับ หรือเราต้องเข็นคันเร่งเยอะกว่าเดิมนะครับ มันเป็นสาเหตุมาจากที่น้ำมันเกียร์มันร้อนกว่าปกตินะครับ ซึ่งมันจะทำให้การทำงานของเกียร์เนี่ยนะครับ ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ เพราะเกียร์มันร้อนครับ ซึ่ง เราจะมีวิธีการแก้กันนะครับ ก็คือจอดพักรถครับ แล้วก็ รอให้อุณหภูมินะครับ ลงมาในเกณฑ์ที่ระดับปกตินะครับ จอดพักรถสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ อุณหภูมิก็จะลงมา ในปกตินะครับ และเราก็จะขับไปได้ต่อนะครับ แต่ถ้าเรามีเกจวัดติดรถไว้นะครับ อย่างน้อยเราก็ได้ดูนะครับ ก่อนที่มันจะเกิดอาการ เราก็จะหาจุดไว้พักรถ หรือจุดนั่ง จิบกาแฟจิบชาอะไร ได้ก่อนนะครับ เราไม่ต้องไปติดอยู่ข้างทางนะครับ ตัวนี้มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ มีติดรถไว้ก็ไม่เสียหายครับ ผมว่ามันก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ สะดวกสบาย ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาแค่หลักพันกว่าๆนะครับ แต่เซฟรถเราได้นะครับ เกือบล้านนะครับ อ่า ผมไม่ได้ติดว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับค่ายของเกจวัดนะครับ ผมเป็นแค่ผู้ใช้งาน ผมจะมาแนะนำการใช้งานนะครับของเกจวัด ประโยชน์ที่จะได้จากมันนะครับ แค่นั้นนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับบริษัทเขานะครับ อ่า ก็มีเป็นแค่นี้นะครับ กับค่าความร้อนต่างๆของ Xpander นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ จะได้เป็นความรู้เกี่ยวกับคนที่ใช้ Xpander นะครับ หรือคนที่ใช้รถรุ่นอื่นทั่วๆไปนะครับ ขอให้กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ